ขออนุญาตใช้ skill ธาตุไฟอันนี้หน่อย จะตายละ กด R หลบนะครับ นี่ เรียบร้อย โอเค ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเหมียวน้ำนะครับ อยู่กับเกม Roblox Map Wagarashi นั่นเองนะครับ ก็วันนี้ ผมจะพามา เรียกว่า เป็นเทคนิคนิดๆน้อยๆสำหรับการลงดันหรือว่าการฟาร์มบอสนะครับ ก็คือบอส Manda นะ เจ้าเป็นเจ้าตัวงูนะครับ เพราะว่า กามาบุนตะเนี่ยมันจะเกิดเป็นเวลาของมันนะครับ แล้วก็สุ่มเกิดด้วยนะแต่ละจุดก็ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ Manda เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ง่ายที่สุดแล้วนะครับ โอเค ก็ไม่ให้คลิปมันยาวเนาะ ก็เริ่มกันเลยนะครับ อันนี้ผมก็อยู่ที่หน้าหมู่บ้านโคโนฮะเนาะ ผมก็จะวาร์ปจากแคมป์ไฟนะครับ ไปที่ Mist Outskirt นะครับ ไปที่ Mist Outskirt เลย นี่ตรงนี้ เฮ้ย เหมือนผมจะวาร์ปผิด Mist Rune นะครับ ต้องไปที่ Mist Rune โทษที ไปที่ Mist Rune ตรงนี้ อ่ะ มันก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับ สังเกตว่าตัวนี้หัวเหลืองยืนอยู่บนนี้ใช่ไหม ให้เราเดินลอดประตูมาตรงนี้ แล้วก็ลงไปข้างล่างนะครับ นี่นะ ลงไปงี้ เฮ้ย เจ็บ เอา จริงๆจะไม่ใช่แบบนี้นะ โอเค อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ ลงมาข้างล่างทำยังไงก็ได้ให้เจ็บน้อยที่สุดนั่นแหละ โอเค แต่ตรงนี้ก็จะเป็นทางหน้าดันทางเข้านะครับ ก็จะมี NPC ตรงนี้อยู่เนาะ โอเค ก็ให้กด create สร้างปาร์ตี้ก่อนนะครับ เราจะเข้าไปเล่นคนเดียว อ่ะ แล้วเราก็กดคุย I will I am อ่ะ ตรงนี้เราก็วิ่งแดชไปเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็ว เขาจะให้เวลาจำกัดเพียงแค่ 500 วินาทีเท่านั้นนะครับ เราก็จะต้องจัดการให้เสร็จสรรพก่อนที่เวลาจะหมดนะ แล้วก็ห้ามตาย นะครับ ถ้าตายก็คือจบ นะ โอเค นุ่น ผมเห็นออร่าแล้วนะครับ ด้วยเนตรพลังแห่งเบคุกันนะครับ เนตรสีขาว มันอยู่ตรงนั้น ไอ้เจ้างูมันดะ มันเป็นไรอ่ะ ก็มีบ้างเล็กน้อยเกม กำลังพัฒนาเนาะ ผมก็จะขอเปิดด้วย skill ธาตุไฟ จะรอให้มันใช้ skill พ่นพิษนะครับ พ่นพิษสิ นี่นะ มันเริ่มงอตัว ก็เดดออก แดดออก แดดเข้านะครับ ผมก็จะซัดตรงนี้เลย วิธีเทคนิคเนี่ย เราต้องคอยดูหัวมันดีๆนะครับ โอเค อันนี้ผมพลาดแล้ว ผมพลาดอีก นี่นะครับ ประมาณนี้กด R หลบก็ได้หรือจะกดผมวิ่งไม่ออกวะ โอเค พยายามหลบพิษมันนะครับพิษมัน ค่อนข้างที่จะน่ารำคาญเลย โอ๊ย หลบไม่พ้น โอเคเราพยายามมาตีข้างหลังมันตรงนี้นะครับเราจะได้เห็นหัวมันง่ายๆ นี่นะประมาณนี้ประมาณนี้เราก็ต้องหลบไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ซัดไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบ พ่นพิษกระโดดออกนะครับกดแดชออก ใช้จักระแดชนะมันจะได้เร็วๆ แดชอุ้ยโอเคเร็วไปหน่อยโทษที จะได้ไหมเนี่ยคลิปเนี้ย แดชหลบนะครับซัด ฮุกซ้ายฮุกขวาไป เรื่อยๆ ใครที่มีดาบก็จะ มันก็จะ hitbox มันก็จะไกลหน่อยนึงนะครับ นี่หลบไม่พ้นแต่โดนนิดเดียวนะครับเนื่องจากกด skill R ขอใช้ skill หน่อยวะนะ ขอใช้ skill หน่อยนะไม่งั้นมันจะช้าเกินไป มันจะช้าเกินไป โอ๊ยหลบไม่ทัน อันนี้ผมก็ยังไม่เซียนนะผมยังไม่เซียนมาก โอเคโดนอันนี้ผมก็ยังโดนอยู่นะครับเห็นไหม ถ้าเราไม่ไหวเนี่ยเราก็สามารถเดินออกได้นะ โอเคจะตายละกู อย่างที่บอกครับพยายามดูหัวมันไว้ มันงอหัวหรือว่ามันยกหัวขึ้นเมื่อไหร่ โอเค โดนกูโดน ก็ค่อยๆครับไม่ต้องรีบอย่าไปกดดันตัวเองมาก อย่ากดดันตัวเอง ใช่กูบอกตัวเองเนี่ยอย่ากดดันตัวเองนะครับ สามารถกด R หลบก็ได้นะถ้ามันไม่ทันจริงๆอ่ะถ้ามันไม่ทันแดชจังหวะแดชจริงๆอ่ะ โอเค ผมจะขอ โอเคสวย ผมอยากให้ตัวมันออกไปข้างนอกว่ะ โอ้แดะแย่ละแย่ละ ผมไปก่อนดีกว่าถ้าสมมติเลือดเราเหลือน้อยนะครับ เราก็สามารถที่จะ ถอยห่างออกมาพักเลือดตรงนี้ได้ก่อนถ้าเราคิดว่าเราไม่ไหวนะ เนี่ยมายืนประมาณห้องนี้ มันจะมีบล็อกน้ำเนี่ยไม่เกินตรงนี้เนาะยืนประมาณนี้ นะครับ มันก็จะทำอะไรเราไม่ได้ ถ้าเราจะ skill ระยะไกลก็ได้นะครับ แต่ว่าห้ามห่างเกินไป ถ้าห่างเกินไปมันก็จะไม่โดน damage เนาะ ผมก็จะขอยืนตรงนี้สัก 8 วินะครับ เพื่อรอให้เลือดเด้ง ไอ in danger ข้างบนนะครับ เมื่อหมดเนี่ย เมื่อมันหมดนับถอยหลังหมดเวลาเนี่ย เลือดเราก็จะค่อยๆเพิ่มเนาะ ผมก็จะขอยืนตรงนี้แป๊บหนึ่ง สำหรับคนที่ไม่ไหวนะครับ เพราะผมก็ยังไม่เซียนขนาดนั้น ผมก็บางครั้งก็ผ่านชิวๆบางครั้งก็เป็นอย่างนี้แหละ มันไม่ได้ทุกครั้งเนาะเราก็รอเลือดเด้งสักแป๊บนึงระหว่างรอเราก็ไม่ให้เสียฟรีนะเราก็ใช้ skill ให้มันเลือดมันลดไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ผมคิดว่าผมน่าจะไหวแล้วนะ ผมก็หลบให้มันพิษไป พิษแบบไม่โดนเรานะครับ หลบนะครับ พยายามหลบดีๆ ขออนุญาตใช้ skill ธาตุไฟอันนี้หน่อย มันค่อนข้างดีนะครับ skill นี้ โอ๊ย ไม่โดน ใกล้ตายแล้วแหละ พยายามหลบนะ ต่อยข้างหลัง ต่อยข้างหลัง แต่ถ้าเป็นดาบเนี่ยมันจะ ผมมองว่าตอนที่ผมใช้ดาบผมว่าผมโซโล่ง่ายกว่านะ เราไม่ต้องไปกดดันเวลานะครับ มันทันอยู่แล้ว ถ้าเราไม่ตายก่อนมันทันอยู่แล้วนะครับ จะตายละ กด R หลบนะครับ นี่ เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ ตายเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ ก็เมื่อบอสตาย มันก็จะ drop เป็นคัมภีร์ scroll แบบนี้ เราก็มากดดูของนะ มันก็จะมีของ drop ประมาณนี้ 3 อันนะครับ ลงกับเพื่อนก็ได้ ลงกับฝรั่งก็ได้นะครับ ถ้าโซโล่ก็เนี่ย มันก็จะได้ของเต็มๆแบบนี้นะครับ โอเค แต่รอบนี้ดูทรง เกลือนะ ดูทรงรอบนี้เกลือนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปโซโล่ Manda นะครับ โอเค ก็ก่อนจากไปนะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย